สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูนันก็จะมา เล่าเรื่องทำไมคุณครูนันได้ทำ YouTube นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ YouTube เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ คุณครูนันน่ะ ดูหมูป่าติดถ้ำใช่ไหมคะ ตอนนั้นหมูป่าติดถ้ำใช่ไหมคะ คุณครูก็ ฟินฟินค่ะหมูป่าติดถ้ำฟินมากค่ะ ไม่เป็นอันเรียนอันสอนค่ะกับนักเรียนค่ะ ไม่เป็นอันเรียนอันสอนเลยค่ะพากันจะดูแต่ทีวีครูก็ไม่อยากสอนนักเรียนก็ไม่อยากสอนอยากติดตามข่าวหมูป่าติดถ้ำที่ว่า นักฟุตบอลสิบสามคนนะคะติดถ้ำก็ไม่อยากไม่อยากสอนนะคะไม่ไม่อยากสอน นักเรียนก็ไม่อยากเรียนค่ะ แต่กลัวผอว่านะคะก็เลยต้องสอนค่ะ ท่านผู้ชมค่ะก็เปิดทีวีไว้เบาๆค่ะ อ่า ทีนี้ คุณครูนันก็ดูแล้วปรากฏว่ามีนักศึกษาฝึกสอนนะคะมาฝึกสอนที่โรงเรียนครูนันนะคะ นักศึกษาบอกว่า ครูก็มีความคิดว่าครูอยากเก็บเรื่องหมูป่าติดถ้ำไว้เป็นประวัติศาสตร์นะคะเป็นคลิปเป็นประวัติศาสตร์นะคะ คุณครูก็เลยบอกถามนักศึกษาฝึกสอนว่า เธอทำเป็นไหมทำเป็นไหมลูกทำเป็นไหมลูกครูถามนักศึกษาฝึกสอน นักศึกษาบอกว่าทำเป็นค่ะอะไรเงี้ยนักศึกษาฝึกสอนว่าทำเป็นค่ะ คุณครูนั้นก็เลยจ้าง นักศึกษาฝึกสอนถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายอะไรให้เอาเอาอะไรฮะเอาเพลง เอาเพลงเอานักเรียนมา เป็นทีมฟุตบอลเลยนะคะครูมีทีมฟุตบอลนะคะ ทีมฟุตบอลกองเชียร์หมูป่า <laughs> นักเรียนเขามาสมัครกับครูนั้นเยอะเลยเพราะครูพละเป็นคนสอนนะคะ แต่ครูจะเป็นสปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์ให้นักเรียนนะคะ ปรากฏว่า ก็เอาไปทำเป็นคลิปใช่ไหมเป็นวิดีโอคือว่า เปิดเปิดคลิปด้วยเพลงบอลโลกนะคะเพลงเพลงบอลโลก แล้วก็มีช็อตให้นักเรียนแสดงเป็นช็อตๆแล้วให้นักเรียนมาเล่าข่าวเล่าเล่าแล้วก็เอาข่าวช่องสามนะคะมาตัดต่อใส่ ปรากฏว่าประมาณเกือบชั่วโมงค่ะ เรื่องเรื่องประมาณเกือบชั่วโมงก็ไปลงใน YouTube นะคะ ปรากฏว่ากว่าจะเสร็จกว่ากว่าจะทำเสร็จก็หลายเดือนนะคะปรากฏว่าเอาไปลงปุ๊บ YouTube YouTube ตื่นมา YouTube สามพัน เค วันเดียวคืนเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะดูสิคะตอนนั้นฮิตใช่ไหมคะหมูป่าฮิตฮิตฮิตสุดจะฮิตใช่ไหมคะ ทีนี้ปรากฏว่า เอามาลงแล้ว มันมีลิขสิทธิ์เพลงบอลโลกคุณนันกลัว กลัวมากกลัวลิขสิทธิ์เพลงบอลโลกมากคุณนันก็เลยรีบไปหาบอกนักศึกษาลบให้นักศึกษาก็มาลบให้นะคะก็เลยตัดต่อใหม่อีกหมดเยอะอยู่ค่ะคุณก็ช่วยเงินช่วยนักศึกษานั่นแหละค่ะกระจายรายได้นะคะนะกระจายรายได้ ตัดเป็นสองคลิปคลิปหนึ่งสิบนาทีคลิปหนึ่ง ประมาณสิบห้านาทีนะคะยี่สิบนาทีนี่นะคะแต่ก่อนในชั่วโมงนึงเลยค่ะ เรื่องกว่าจะจบนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนจบเลยนะคะตั้งแต่หมูป่าติดถ้ำว่ามันเป็นมายังไงอะไรมีขึ้นกูอยากเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์นะคะ ในครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหมคะ อ่าก็เลย ได้ทำ YouTube ค่ะ ทีนี้ก็ก็ไม่ได้ทำอีกเลยค่ะ ลงสองคลิปก็ไม่ทำอีกเลยค่ะ จน มีโควิดนี่ค่ะทีนี้มีโควิด ก็เลยพี่แตงกวานะคะพี่แตงกวาจบธรรมศาสตร์มาสอนครูนันลง ครูนันก็ไม่รู้จะลงไหนทำกับข้าวก็ลงเคงเลงก็ลงเกงเลงอยู่ในครัว ทำแล้วก็ลงโอ้ยสนุกค่ะเพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านสามเดือนค่ะสามเดือนสามเดือนคุณนั้นไม่ออกจากบ้านสามเดือนเลยนะคะคุณนั้นกลัวตายคุณนั้นกลัวตายยังยังสนุกอยู่ในโลกใบนี้ยังมีความสุขอยู่ไงคะ ก็เลยเอามาลงสุขมีความสนุกมีความสุขกับฟังตัวเองค่ะคนทำ YouTube เนี่ยก็ชอบพูดนะคะเป็นส่วนมากใช่ไหมคะท่านผู้ชมค่ะ บ้านครูมีซอยค่ะมอเตอร์ไซค์เยอะค่ะมอเตอร์ไซค์เยอะเดี๋ยวข้างซอยบ้านครูนี่ค่ะ นะคะทีนี้ปรากฏว่าเขาเอามาลงตอน เอามาลงตอน ตอนโควิดนี่ค่ะโควิดนี่ร้ายจริงๆค่ะ ทำให้ครูไม่ได้ไปไหนเลยครูยิ่งชอบเลาะอยู่ <laughs> ผู้นั้นน่ะชอบเที่ยวนะคะปกติชอบไปเที่ยวฟังเพลงฟังอะไรนะคะ ก็มีครูคิวครูปิ่นครูตุ๊กครูหน่อยนะคะทีมครูนั้นนะคะทีมทีมไปเที่ยวค่ะไม่ใช่ทีมอะไรค่ะทีมไป relax ชอบ relax นะคะอัน เพื่อนเพื่อนส่วนมากร้องเพลงเพราะทุกคนค่ะ คาราโอเกะนะคะครูนั้นร้องเป็นเต้นอย่างเดียวค่ะเต้นได้เบิดคืนค่ะ <laughs> ครูนั้น โอเคนะคะเต้นก็เป็นการบริหารร่างกายใช่ไหมคะ ก็เลยมาลงนี่แหละค่ะก็เลยได้ทำ YouTube ค่ะ นะคะโอเคนะคะเพื่อนใน YouTube น่ารักทุกคนค่ะน่ารักมากน่ารักมากนะคะสอนให้ครูนันทำแหนมด้วยค่ะ แหนมค่ะ แหนมแหนมอะไรเห็ดนางฟ้าน่ะครูนันเคยกินแหนมรถใครมาไม่รู้ไม่มีค่ะครูนันเคยกินแหนมเห็ดนางฟ้านะคะท่านผู้ชมค่ะ แหนมเห็ดนางฟ้า ปรากฏว่าเมียโยธาจังหวัดนะคะทำให้ครูนันกินแหนมเห็ดนางฟ้านางก็สวยสวยนางเป็นคนจีนทำไมทำแหนมเป็นครูนันถามเมียโยธาจังหวัดมีผัวเป็นลาวก็เลยต้องทำให้ผัวกิน <laughs> ครูนันก็แซ่บตอนนั้นอายุยี่สิบกว่าค่ะก็ไม่เคยได้กินอีกเลยตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าในตลาดมันไม่มีใช่ไหมคะแหนมเห็ดนางฟ้าเพื่อนใน YouTube เนี่ยค่ะสอนครูนันทำครูนันทำ แซ่บแซ่บค่ะครูนันทำให้เก่งนะคะทำแหนมเห็ดนางฟ้าอย่างแซ่บเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะเดี๋ยวครูนันเขาจะเอามาเจียวใส่ไข่นะคะเดี๋ยวครูจะลงคลิปอยู่ค่ะเป็นเป็นอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจในการทำแหนมเห็ดนางฟ้าค่ะโอเคค่ะเพื่อนใน YouTube น่ารักน่ารักใช่ไหมคะทุกคนน่ารักหมดเลยเลยก็ชอบพูดเลยนะคะเพื่อนใน YouTube แล้วก็มาพูดใส่กล้องนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เพื่อนใน YouTube มีหลากหลายมากมายในโลกใบนี้นะคะเยอะจริงๆค่ะสุดยอดเลยค่ะสุดยอดกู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 ดเลยค่ะกูดเลยค่ะเพื่อนใน YouTube นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปลูกตะไคร้ค่ะคุณครูกำลังวางแผนปลูกตะไคร้ในกระถางนะคะตอนนี้เพื่อนใน YouTube อีกค่ะเพื่อนใน YouTube พวกคุณชอบกินตะไคร้มากตะไคร้กินดิบๆเลยคุณนั้นชอบมากกินดิบๆเลยค่ะ คุณคุณนั้นชอบกินตะไคร้กับซุปหน่อไม้นะคะกับปลากระป๋องอะไรเงี้ยค่ะคุณนั้นชอบกับน้ำพริกอะไรคุณชอบกินกินตะไคร้ค่ะคุณนั้นฟันดีนะคะฟันดีค่ะฟันฟันคุณนั้นเนี่ยดีนะคะปรากฏว่าก็กำลังวางแผนปลูกตะไคร้ในกระถางค่ะเพราะมันปลูกยากคุณนั้นไม่เคยปลูก ค่ะคุณครูนันก็เลยมีความสุขที่ได้ทำ YouTube กับเพื่อนใน YouTube น่ารักน่ารักน่ารักนะคะน่ารักดีใจมากค่ะที่ที่มีวันนี้นะคะรอให้มันถึงพันนะคุณนันจะมาฉลองนะคะฉลองอยู่กับเพื่อนใน YouTube นี่แหละค่ะสนุกดีนะคะนะคะเพื่อนใน YouTube มิตรมิตรภาพที่น่ารักนะคะเพราะมีแต่คนเก่งใช่ไหมคะมาทำ YouTube ใช่ไหมคะคนเก่งทั้งนั้นค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะคุณนันไปแล้วค่ะ มอบดอกไม้ค่ะมอบดอกไม้ให้ทุกคนนะคะดอกไม้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ก็มอบด้วยน้ำใจไมตรีที่รักจริงๆค่ะรักจริงๆค่ะรักจริงๆนะคะรักค่ะรัก love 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 ค่ะสู้ๆนะคะสู้ๆ love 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 ค่ะจุ๊บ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 